วันนี้วันอาทิตย์ที่แปดนะ เดือน เดือนสิบ ปีหกหก ปกติวันอาทิตย์ก็ออกมาฟังธรรมกัน เพื่อจะเกิดปัญญาบ้าง ปัญญาในที่นี้หมายถึงความ <coughs> รู้ความเข้าใจ รู้เข้าใจแก้ทุกข์ได้ ถ้าแก้ทุกข์ไม่ได้ก็ไม่เรียกว่าเป็นปัญญานะ เมื่อที่ความ รู้สึกนึกคิดจินตนาการเรา นึกถึงข้ออรรถข้อธรรมอันนั้นอันนี้ แก้ทุกข์ได้ หายสงสัยสามารถ <coughs> ปล่อยวาง ทุกข์ที่เรายึดไว้ได้ ก็ถือว่าเป็นปัญญาเหมือนกัน บางทีมันนึกนั่นได้นึกนี่ได้ แต่ถ้านึกได้ขึ้นมา แล้วเหมือนเป็นความเข้าใจอะไรสักอย่างแต่ว่า มันไม่ได้สามารถที่จะดับทุกข์ได้ ยังไม่ถือว่าเป็นปัญญา อย่างเรามาเฝ้า <coughs> ดูกายดูจิตในแต่ละวันเนี่ยดูความรู้สึกนึกคิด ที่เกิดที่ดับ คือดูให้เห็นธรรมชาติมันนะว่าธรรมชาติของความคิดมันเป็นอะไรบ้าง ธรรมชาติของความอยากมันมีอะไรเนี่ยเราก็มาเฝ้าดู จริงๆถ้าเราขยันดูหน่อย ตั้งใจดู ทำให้ต่อเนื่องหน่อย ทำไมเราจะไม่เห็นความจริง ที่มันเกิดในรูปในนามเนี่ย มันต้องเห็นความจริงแล้วถ้าเฝ้าดู เว้นแม้แต่เราเฝ้าดูไปก็คิดไป ปรุงแต่งไป บอกว่าดูความคิด ดูความอยาก เฝ้าดูจิต จิตธรรมดาเป็นยังไง จิตเป็นตัณหาเป็นยังไง กลับกลายเป็นว่าเราเป็นคน ตัณหาซะเอง มีแต่ความอยาก คิดเป็นแบบนั้นแบบนี้ บางทีก็อยาก อยากกลัวไม่บรรลุ อยากไม่กลัวไม่เข้าใจ หลายเรื่องนะ มันก็เลย เหมือนกับว่ายิ่งทำความเพียรยิ่งฟุ้งซ่าน ยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งแย่ ไม่มีผล นี่แสดงว่าเราเข้าใจไม่ถูก เข้าใจไม่เป็น เพียรไม่ถึง ก็ต้องทบทวนวิธีการปฏิบัติของตัวเองใหม่ ว่ามันเป็นยังไง ไม่ใช่มันแย่ก็ทำตะพึดตะพือไป จะไม่สังเกตสุดท้าย โอ้ย กูไม่ก้าวหน้า อะไรประมาณนี้ เราต้องดูเป็นนะ ถ้าดูไม่เป็น ก็ไม่รู้จะเห็นธรรมะได้ยังไง ปฏิบัติคือเห็นธรรมชาติที่มันเกิด ธรรมชาติที่มันเป็นทุกข์ อะไรบ้างที่มันเป็นทุกข์เนี่ย อะไรคือทุกข์ อย่างเขาบอกว่ารู้จักทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอย่างเนี้ย อะไรคือทุกข์ อะไรคือไม่ทุกข์ มันมีสองอันนะคือทุกข์คือไม่ทุกข์ ถ้ารู้จักทุกข์ ก็จะรู้จัก เหตุเกิดของทุกข์ถ้ารู้จักความไม่ทุกข์ก็รู้จัก เหตุของความ ดับทุกข์ จริงๆเป็นภาวะหนึ่งเดียวถ้าเรารู้จักทุกข์ ด้วยสติสัมปชัญญะอย่างเนี้ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะ อันอื่นก็ไม่ต้องรู้ เพราะว่าทุกอย่างมันก็รวมลงในนี้แล้ว เว้นไว้แต่ว่าเราจะเกิด การภาวนาแบบสมถะ ไม่ใช่เรื่องการเจริญสติการเจริญสติคือการเรียนรู้ทุกข์ เฝ้าดูทุกข์ แก้ไขทุกข์ปล่อยวางทุกข์ละทุกข์ ดับทุกข์อย่างเนี้ย คือเริ่มต้นความรู้สึกตัวนี้ก็เป็นปัญญาแล้วนะ คือมันเป็นการดูการรู้ แต่วิธีอื่นน่ะจะเป็นเรื่องของการบริกรรมเรื่องของ กสิณ เรื่องอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นเรื่องสมถะแต่วิธีของเราก็จะมีความ เข้าใจได้อย่างหนึ่งว่า เราเจริญสติระลึกรู้เนี่ยตราบใดที่มันยังไม่เกิดการรู้แจ้ง เราก็เรียกว่าสมถะ แต่ถ้ามันเกิดปัญญาเห็นแจ้งขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าวิปัสสนาแต่สมถะแบบนี้คือสมถะรู้ มันสงบ เพราะรู้อันเนี้ยไม่ได้สงบเพราะไม่รู้ ไม่ได้แบบสงบแบบศิลาทับหญ้าอันเนี้ย สงบแบบรู้อันเนี้ย เริ่มต้นเราก็ทำความรู้สึกตัวละ อ้าวเริ่มสติแล้ว มีสติรู้ รู้แต่ขี้เกียจเทศนะไม่รู้เป็นไง เบื้องต้นก็ให้มี สติสัมปชัญญะ รู้ รูปรู้นามรู้กายรู้จิตนี่แหละ เพราะมันเท่านี้เองนะทุกข์มันก็เกิดเท่านี้ มันเกิดที่ไหนก็เกิดที่กายที่จิตนี่แหละรูปนาม มันอยู่แค่นี้เวลาเราฝึกสติแล้วมาเฝ้าดูอะไรก็ฝึกดูรูปนามนี่แหละฮะ เราจะเรียกว่าธาตุสี่เรียกว่าขันธ์ห้าเรียกว่า อะไรก็ตามนะอายตนะสิบสองธาตุสี่แปดอินทรีย์ยี่สิบสองอริยสัจสี่ปฏิจจสุบาอะไรก็ตาม มันก็อยู่ <coughs> ในรูปในนามเรานี่แหละ ถ้าคนไหนปฏิบัติแล้วก็เฝ้าขยัน รับรู้ดูอาการของมันตามความเป็นจริง ไม่คลาดสายตานะ เราก็จะได้ปัญญารู้ สำคัญว่าเราทำถึงขั้นเกิดปัญญาไหมนะ ถ้าไม่ถึงขั้นเกิดปัญญาทำซะได้เราก็เลิกทำไปแล้วก็ทิ้งอะไรประมาณเนี้ย แม้จะเป็นวิธีการที่ถูกอยู่ก็ตาม แต่ก็จะไม่ได้ผลนะ เราก็มาสารวนกับ การกินการดื่มการแก่การเจ็บการตายอยู่เนี่ย ไม่มีอะไรดีขึ้นมา วันหนึ่งเราก็ห่วงร่างกายห่วงสังขาร ห่วงความคิด ห่วงความเห็นติดทิฏฐิติดมานะอัตตาตัวตนเราอยู่เนี่ย มันก็ยากนะ มันไม่เป็นไปเพื่อการ การดับทุกข์ อย่างเรา รู้จักเรื่องอริยสัจเนี่ย รู้จักเรื่องมรรค เอาคนปฏิบัติธรรมปฏิบัติตามหลักอริยมรรค สมัยแรกๆพระพุทธเจ้าแสดงธรรมท่าน ไม่ได้พูดไปหลายเรื่อง พูดแต่เรื่อง มรรคแปด อนุปุพพิกถาอะไรประมาณนี้ จริงๆทำเพื่ออะไรอ่ะ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะวาจากัมมันตะอาชีววายามะ ทำเพื่อให้จิตมันเป็นสมาธิ พวกนี้เป็นองค์ประกอบเป็นพื้นฐานมัน เพื่อจะทำให้เกิดเป็นสมาธิเป็นฌาน สามารถเกิดการเห็น รูปนาม เกิดดับตามความเป็นจริงเท่านั้นเอง นะมันเกิดยังไงมันมายังไง คือให้เห็นตามความเป็นจริง ความเป็นจริงแบบไม่ปรุงแต่งนะ มันเกิดยังไงอะ เราก็เห็นตามมัน ตามที่มันเป็น เฝ้าดูตามความเป็นจริง นะ เจาะลึกลงไปเรื่อยๆเห็นอะไรแล้วก็ผ่านไป ดูสิ่งที่เรายัง ยังหลงมันอยู่เรายังคิดว่าเป็นอัตตาเป็นตัวเป็นตนของเราอยู่ มันยังรู้สึกว่ามันเข้าไปในความทุกข์อยู่อย่างเงี้ย ก็ศึกษาเรียนรู้ดู ไม่พยายามนะ เอาเอาเท่านี้แหละ